ฮือฮาเลยครับกับกรณีพระฉันบวบนะครับ หลายคนงงครับทำไมพระถึงฉันบวบไม่ได้ครับบวบก็เป็นพืชอย่างหนึ่งที่เอามาผัด กับไข่ผัดกับเนื้อสัตว์แล้วทานได้ไม่ได้เป็นของที่ต้องห้ามในส่วนของพระสงฆ์อย่างไรนะฮะ ก็กรณีนี้เกิดขึ้นกับ พระสงฆ์ที่มีตำแหน่งถึงรองเจ้าคณะตำบลจังหวัดเลยนะฮะก็เปิดเผยมาแล้วครับเป็นวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็มีการแฉโดยแพรรี่ครับแพรรี่ หรือลูกแพรไหมไทยมันจะบ้าแล้วไม่ใช่ครับแพรรี่ที่เขาเคยเป็นพระเนี่ยครับผมจำชื่อไม่ได้หรอกครับว่าเขาเคยชื่ออะไรนะตอนนี้เขาออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะแล้วเขาก็จะเดินหน้าปราบปรามพระเนี่ยโดยเฉพาะพระที่ชอบฉันอะไรแปลกๆครับฉันพวกบวบหรือว่าแสดงโอวาทปาติโมกข์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็วันนี้ครับตอนแรกเนี่ยบอกให้สึกครับแล้วไม่ยอมสึกครับก็เลยเปิดภาพมานิดนึงครับ ฉันบวบเต็มๆครับจริงๆมันเป็นคลิปนะฮะตอนนี้เจ้าตัวก็ยอมสึกแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยชาวบ้านไม่เชื่อครับโอ้โหบุกไปที่วัดครับไม่เชื่อหรอกพระคนนี้เนี่ย เขามีพฤติกรรมดีนะเขาอยู่ในศีลในธรรมเป็นถึงเจ้าวาดวัดเลยนะแล้วก็ ไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสียข่าวที่แพรรี่แฉมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พระฉันบวบกับเด็กหนุ่มหรือว่าซื้อรถป้ายแดงให้เด็กหนุ่มไปเด็กหนุ่มเนี่ยไม่จริงนะฮะ ก็ล่าสุดก็น่าจะจริงครับเพราะว่า มีหลักฐานชัดเจนแล้วก็เจ้าตัวก็ยอมสึกออกไปฉันบวบที่บ้านแทนนะฮะไม่ฉันบวบที่วัดเลยนะครับเพราะมันผิดครับโอ้จะมาฉันบวบอะไรครับ ตอนนี้เราก็มีมีมต่างๆนะฮะเป็นเรื่องของบวบกับบวบสายพันธุ์ต่างๆบวบยาวบวบสั้น บวบเนี่ยบวบเหมือนงูเนี่ยฮะแล้วก็มีบวบเหลี่ยมนะทุกอย่างเนี่ยเอามาทำอาหารได้นะเอามาผัดเอามาแกงอ่าแกงก็ทำได้ ก็เลือกหลายๆเมนูฮะแต่เอามาดูดไม่ได้เอามาอมไม่ได้นะครับมันยังดิบอยู่ครับแล้วเดี๋ยวมันจะ ปล่อยไอ้เนี่ยฮะไอ้ไอ้ไอ้ยางฮะยางขาวๆเดี๋ยวมันจะฟาดครับแต่ถ้า ใครอยากฉันแบบดิบๆก็ เอาเอาเอาที่สะดวกนะฮะแต่ว่าเป็นพระห้ามฉันเท่านี้นะครับวันนี้มาพูดคุยกันครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ